เรื่องสำคัญที่คุณควรให้ความสนใจในตอนนี้คืออะไรครับ และแน่นอนคนส่วนมากเนี่ยมักจะไปสนใจในสิ่งที่เรียกว่าอดีต หรือไม่ก็กังวลกับอนาคตสองอย่างนี้ครับทำให้คุณมีภาวะกังวลสองอย่างนี้ครับทำให้คุณพลังงานตกสองอย่างนี้ครับทำให้คุณมีความเชื่อที่ลดลงครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะใช้คำถามนี้ครับว่า ตอนนี้เรากำลังให้ความสนใจกับอะไรอยู่ เราอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่กับตัวเอง อยู่กับปัจจุบัน power of now นะครับหรือภาวะปัจจุบัน เป็นภาวะที่ทำให้คุณเนี่ยไร้ความกังวลและมีความสุขที่สุดแล้ว คือบางครั้งใครบางคนบอกว่า ตอนนี้ฉันเจอความทุกข์อยู่ ฉันจะมีความสุขได้อย่างไร ก็ตรงเนี้ยมันยังมีชีวิตอยู่ ก็ตรงนี้มันยังมีลมหายใจ แสดงว่ามันยังมีโอกาสจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนมากเนี่ยมักจะมืดบอดกับปัญหา เพราะพวกเขาเนี่ยไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลย พวกเขากังวลกับอดีตที่เคยล้มเหลว พวกเขากังวลกับอนาคต เช่น ฉันจะหาเงินมาจ่ายหนี้สินฉันทันหรือเปล่า ฉันจะหาเงินมาทันไหม อันนี้เป็นต้น อยู่ตรงนี้ก่อน เพื่อให้ภาวะตัวเองเนี่ยได้มีน้ำหนักของการคิดมากขึ้น ถ้าเวลาที่คุณอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่ให้คุณคิด แล้วคุณสงบอยู่กับมันครับ มั่นคงในอารมณ์ แล้วคุณจะเริ่มเจอคำตอบที่ใช่กับคุณ เพราะฉะนั้นถามตัวเองเลยนะครับว่า เรื่องในวันนี้ที่ฉันกำลังทำอยู่เนี่ยมันสำคัญไหม ฉันให้ความสนใจถูกเรื่องหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณให้ความสนใจผิดเรื่อง แบบนี้ชีวิตเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีโอปป้าอิสานมาสกุลเอ็นพีสวัสดีครับ